สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นหลังจากที่ผมได้ปิดเครื่องโทรศัพท์ไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ข่าวการเมืองมันเครียดเหลือเกินแล้วก็หลังจากเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานี่ก็โอ้ยพลิกเพลงหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในเรื่องปมประธานสภานี้ก็ต้องจับตามองจากนายจตุพรพรหมพันธ์นั้นเนี่ยได้ออกมาชาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าเพื่อไทยนี้จะมีการส่งสุชาติตันเจริญพ่อมดดำตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะอืมคารากำซังนะครับท่านอาจจะหน้าแตกเล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจหลังจากที่มีกระแสข่าวหนาหูไม่หยุดยั้งตอนนี้มดดำกระชาพานะครับลูกของคุณสุชาติตันเจริญนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้แล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ชาวเน็ตแห่ตีความครับท่านหลังจากมดดำโพสต์ขอบคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยผู้เป็นพ่อภูมิใจที่ยังเชื่อลูกอะไรทำนองนี้เขาส่งให้ผลให้นายจตุพรนั้นสอที่หน้าแตกยับเยินไม่หยุดยั้งนั่นเนี่ยหลังมดดำโพสต์ขอบคุณครับท่านชาวเน็ตตีความนั้นเนี่ยว่าอาจจะไม่รับตำแหน่งประธานสภาภูมิใจที่ยังเชื่อลูกแล้วก็ชาวเน็ตแห่ตีความนั้นเนี่ยต่อไปนี้นายจตุพรนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับท่านหลังจากออกมาวิเคราะห์ต่างๆนานาว่าเนี่ยเพื่อไทยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็ก้าวไกลก็จะอดเป็นรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองสถานการณ์ในวันที่สี่แล้วก็วันนี้ครับท่านพระราชพิธีในการเปิดประธานเอ้ไม่ใช่เปิดสภานั้นก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมท่ามความงุนงงของผมเปิดออกมาวันนี้เจอข่าวเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีการเสนอวันมูฮัมหมัดนอมทานะครับท่านหรือว่าวันนอจากเข้าประกวดถามทำไมจ้าอืมในการที่จะเป็นประธานสภาในทำนองนี้โดยชัดเจนหรือยังไม่แน่ใจมติสสเพื่อไทยเสนอชื่อวันนอนั่งประธานสภาสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเผยเจ้าตัวรู้แล้วอะไรประมาณนี้และเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้สำหรับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์หลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านได้ออกมาบอกนะเนี่ยนายใหญ่สั่งเปลี่ยนแผนครับท่านมีข้อมูลใหม่อะไรทำนองนี้มั่นใจพิธาอดเป็นนายกรัฐมนตรีนายใหญ่สั่งเปลี่ยนแผน เปลี่ยนมือเก้าอี้ประธานสภานะกลางตอนนี้นางโบณัฐฐาครับท่านแล้วก็นางติ่งมัลลิกานี้โอ้ยผู้รอคอยการเป็นสสมานั้นเนี่ยสิบเจ็ดปีกันเลยทีเดียวนะก็ได้ออกมายกยอครับท่านบอกว่าเนี่ยข้อแตกต่างระหว่างสลิมกับด้อมส้มเนี่ยมันเป็นอย่างไรอะไรทำนองนี้ไอ้เราก็ไม่อยากกดเข้าไปฟังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเสนียดติดหูแล้วก็โดนชาวเน็ตซัดนะเนี่ยบอกว่านางโบณัฐฐาเนี่ยหิวแสงต่างๆนานาอะไรทำนองนี้ผมก็อยากจะให้ใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าใจเย็นกันได้หรือเปล่าโดยตรงใจแต่ว่าตรงใจใครไม่ทราบเหมือนกันสื่อสลิมส่งเข้าประกวดนางโบณัฐฐาครับท่านหาแสงอีกแล้วหรือไม่ไม่อาจแน่ใจเปิดสิบสองเหตุผลจากคนไม่เอารัฐบาลก้าวไกลอะไรประมาณนี้พร้อมกันนี้ชาวเน็ตฉานะครับท่านไอ้นี่ก็หาแสงไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ได้มีการพร่ำเพ้อต่างๆนานานะครับท่านยิ่งกว่าครูให้เกียรติเรื่องความในการส่งตอนประถมอีกครับท่านโดยเราต้องการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาแต่ไม่ต้องการแนวทางแบบพรรคก้าวไกลเราไม่ได้มีค่านิยมร่วมกับพรรคก้าวไกลในหลายๆเรื่องต่างๆนานาบาบาบาเราไม่เชื่อแนวทางเศรษฐกิจของพรรคที่เอียงไปทางสังคมนิยมจน การสู่การพัฒนาแบบยั่งยืนอะไรทำนองนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้ไม่ไว้ใจพฤติกรรมก้าวไกลตลอดหลายปีที่ผ่านมาอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็ออกมาประมาณเช่นนี้แหละครับท่านสิบสองข้อสิบสามข้ออะไรประมาณนี้แล้วทำอย่างไรต่อไปจ้าก็ต้องเลิกให้แสงมันนะครับท่านผู้ชมอ่านมากไปนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยเดี๋ยวเป็นสลิมเข้าไปด้วยแล้วก็ชิบหายกันใหญ่ครับท่านหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากนายจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านเชื่อก้าวไกลเพื่อไทยนั้นเนี่ยลอมชอมยากฟันธงหลังสี่กรกฎาคม เอ็ม โอ ยู แปดพรรคถึงจุดจบอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านโดยตอนนี้จตุพรนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นพระเอกอย่างเป็นทางการดีเช่นเกมกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยได้ไปออกอย่างนั้นได้ไปออกอย่างนี้แล้วก็เมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็ได้ทำการโบเว้ยเฮ้ยบอกว่าทักษิณชินวัตรนี้อยู่เบื้องหลังนะครับถามเบื้องหลังอะไรในการสั่งยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรทำนองนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองกันอีกทีโดยไอ้นี้ก็ยังคงออกมาหอนเห่าไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยตัวจตุพรบอกการเสนอชื่อสุชาตินั้นจะมีผลต่อการตรวจสอบเสียงงูเห่าที่จะแยกตัวไปลงเสียงให้นายสุชาติเมื่อนำไปรวมกับฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงแล้วเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็จะต้องเข้าชิงในตำแหน่งนายกด้วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากวันที่สี่กรกฎาคมย่อมย่อมเป็นวันแยกตัวของพรรคที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู อะไรทำนองนี้การแสดงออกนักการเมืองนั้นมักโชว์หลักการการเมืองเสมอแต่พฤติกรรมกับยึดที่กิเลสอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเจ้าของพรรคที่สั่งการมานี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนครับท่านแห่ชื่นชมจตุพรไม่หยุดยั้งบ้างก็บอกโอ้ยแม่มึงเอ้ยตั้งแต่จัดม็อบหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมคนมาเท่ากับกระจุกอยู่อุ้ยหมอไอเนี่ยเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยประยุทธ์จะลาออกแล้วแล้วก็สุดท้ายลาออกไหมมันก็อยู่มาจนป่านนี้นะครับท่านผู้ชมติดหนึบครับท่านเก้าอี้นายกนี้ยิ่งกว่าใช้กาวตาช้างกันเลยทีเดียวกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้นะเนี่ยเสนอข่าวอย่างไรนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับถามทำไมไม่งั้นเดี๋ยวทัวร์จะมาเทียบท่าได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีด้านตอนนี้สสสอบตกครับท่านสิบบาทอย่างมีบทหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนายสาธิตปิตุเดชะครับท่านลั่นปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่าหมออ๋องนั้นเนี่ยไม่เหมาะนั่งประธานสภาโอ้ยมึงเหมาะเลยสอบตกอ้าวโอ้ยกัดลิ้นเลยกูอือหือชื่อมันเถื่อนนะเนี่ยแล้วก็ลั่นว่าความมั่นใจสูงแบบนี้เป็นรัฐมนตรีดีกว่าอะไรประมาณนี้อ่าก็สมควรแล้วหรือไม่นั้นที่อะไรจ้าที่เป็นสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่อาจแน่ใจออกมากระหายแฟดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ต้องหิวแสงกันเลยทีเดียวเพราะว่าหิวแล้วก็ใส่ปากนะครับท่านไม่ต้องไปอย่างอื่นเลยอ่าโดยขนาดแบ่งบรรจุหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่มากับน้ำพริกมันปูน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับกระปุกละแปดสิบเก้าบาทสามกระปุกสองร้อยห้าสิบลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีลูกหยีก็มีนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเสื้อ Nut View โนสลิมตัวสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ต้องกอบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยโดยสถานการณ์การเมืองตอนนี้วลวนวลเวงนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีพูดผิดไปนิดเดียวเดี๋ยวก็ซวยได้ครับท่านทัวร์จะลงแล้วถ้าเกิดพูดไม่ผิดล่ะก็อาจที่จะคารากสังนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับท่านโดยสภาพร่างกายผมนี้วันนี้ไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีส่วนตอนนี้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ได้ทำการรู้สึกว่าจะสละตำแหน่งสสไปเมื่อที่เรียบร้อยส่งผลให้ไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีทรพีจนได้ดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้เนี่ยถ้าเกิดมีคนจากรวมชาติรวมไทยลาออกอีกหนึ่งคนนะครับในการเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์นี้เราก็จะได้เห็นหัวกระบาลไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้ดิวลับขายกล้วยปิ้งกับสีนวลก็จะต้องจบไปนะครับท่านถามทำไมเพราะไอโบเสกสกลนี้ก็จะได้โผล่หัวกระบาลเข้ามาเป็นสสในสภาครับท่านหลังจากที่อกหักช้ำตมมาหลายปีไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมออยู่กับยิ่งลักษณ์อยู่กับทักษิณเนี่ยก็เดินตามตูดต้อยต้อยต้อยไม่หยุดหย่อนแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากยึดอำนาจนั้นเนี่ยก็ไปเกาะไอ้ตู่อันไตนะครับท่านโอ้ยก็เป็นนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณจริงๆเลยหรือไม่นั้นไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆครับท่านตอนนี้นายจตุพรอาจจะหน้าแตกดังเพ้งแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหน้ามันจะหักไปด้วยหรือไม่โดยภูมิใจที่พ่อเชื่อลูกครับท่านแห่ตีความมดดำกระชาพาโพสต์ขอบคุณพ่อสุชาติตันเจริญเนี่ยส่งสัญญาณก่อนประชุมสภาในทำนองว่าจะไม่รับตำแหน่งประธานสภาอะไรทำนองนี้ชี้ประธานเออใช่ชี้ประชาธิปไตยยังสวยงามเสมอก่อนเปิดอะไรวะสภานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยเรื่องนี้นะเนี่ยปิดเน็ตไปวันเดียวนะครับท่านผู้ชมเปิดออกมานี้ข่าวสารกายเกิดเลยครับท่านโอ้ยอัปเดตไม่ค่อยจะทันแล้วถามทำไมต้องปิดเน็ตไปด้วยจ๊ะมันเครียดนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สิบข่าวนี้เปิดไปเจอเก้าข่าวก็จะเป็นข่าวเรื่องประธานสภาอย่างไม่หยุดยั้งพร้อมกันนี้นะเนี่ยประชาชนก็ยังคงให้การ จับตามองนะครับท่านผู้ชมถามจับตามองเรื่องอะไรจับตามองว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นจะได้เสียงโหวตจากสวลอดช่องอะไรพวกนี้ที่ไอ้ตู่อันไตแล้วก็ไอ้ป้อมเนี่ยเป็นคนจิ้มมาเนี่ยจะผ่านไปได้หรือไม่นั้นอ่าก็น่าจะผ่านได้หรือไม่นั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านแต่คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้ได้เสียงสวเกินไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เกินไปเล็กน้อยถึงปานกลางผมที่ว่าเอาให้ชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าอะไรทำนองนี้ก็ต้องจับตามองวันที่สี่กรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันนี้นั้นเป็น พระราชพิธีในการเปิดอะไรวะเออประชุมสภานะครับท่านโดยถ้าเกิดพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยส่วนตอนนี้เกิดอะไรกันขึ้นวันนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะ อยู่ๆก็ร้อนขึ้นมาทันทีนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าลมในอกตอนนี้นั่นเนี่ยมีปัญหาถามทำไมไม่รู้เหมือนกันครับท่านโดยโอ้โห แล้วก็มีการต่อความยาวสาวความยืดหรือไม่ไม่อาจแน่ใจประชาชนแห่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องของมดดำเนี่ยไม่ว่าคุณมดดำจะสื่อถึงอะไรแต่ก็มั่นใจว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องและควรจะเป็นไปตามคำลองที่ควรจะเป็นแบบนี้คือพ่อมดดำพากลับบ้านใช่ไหมไม่ให้รับตำแหน่งประธานสภาประชาชนคงดีใจมากค่ะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองโดยมดดำก็ได้ออกมาเผยนะเนี่ยยืนยันครับท่านว่าพรรคอันดับหนึ่งนั้นควรจะได้ประธานสภาไปส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างรู้สึกว่าถ้าเกิดตกลงกันไม่ลงตัวนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลนี้ก็อาจจะมีการส่งวันนอนะครับท่านผู้ชมส่วนผมทูนอไม่ได้เกี่ยวแต่อย่างใดส่งในการชิงประธานสภานะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยจะมีผลอะไรหรือไม่ในการร่วมรัฐบาลนี้ก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านถามทำไมบอกไปได้ไม่ดีนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้ไปอยู่วงในอะไรกับเขาด้วยแล้วก็เดี๋ยวเหมือนกับหาเขาใส่หัวมันก็จะไม่ค่อยดีอีกต่างหากครับท่านก็ต้องจับตามองว่านายจตุพรนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมันจะทายถูกหรือมันจะทายผิดก็จะได้รู้กันเร็วๆนี้ครับท่านส่วนตอนนี้คนดีสีมหาชนนะครับท่านผู้ชมแอดคาราบาวหลังจากที่โดนทัวร์ลงยับไม่หยุดยั้งนะเนี่ยเนี่ยก้าวไกลอะไรวะไม่ใช่แมงวีเพื่อไทยไม่ใช่แมลงวันอะไรทำนองนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นก็โดนทัวร์ลงยับเยินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าหลายปีก่อนนะเนี่ยนายแอดคาราบาวอะไรทำนองนี้เนี่ยประชาชนแนะให้ไปกินอะไรวะคาราบาวแดงเพราะว่ามีวิตามิน บี สิบสอง เพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างมันสมองและฟันหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ครับท่านแต่น่าจะเสริมสร้างความฉลาดให้มีมากกว่านี้หรือเปล่านั้นก็ช่างมันไปก่อนก็ได้ทำการแต่งเพลงเชิดชูคนดีประสิทธิ์เจียวกกอะไรประมาณนี้และสุดท้ายประสิทธิ์เจียวกกตอนนี้เป็นอย่างไรตอนนี้อ่วมอรไทยแล้วครับท่านหลังจากครั้งก่อนนั้นพยายามจะหนีออกจากศาลแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็โดนจับนะครับท่านผู้ชมบังเอิญว่าเนี่ยยามจำหน้าได้อะไรทำนองนี้น่าจะใช่เรื่องนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้โหติดคุกอ่วมครับท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีอะไรทำนองนี้โดยมันยังมีสองตัวเลขนะครับท่าน ไม่รู้ว่าจะเชื่อตัวเลขไหนได้ดีบางอันก็บอกเนี่ยติดคุกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีบางอันก็บอกว่าติดคุก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีแต่รู้สึกว่าโทษสูงสุดนี้จะจะตัดสินจำคุกได้แค่ประมาณเท่าไหร่วะยี่สิบปีนะครับท่านโดยเกิดอะไรขึ้นเว้ยเฮ้ยจำคุกประสิทธิ์เจียวกกคนดีสีมหาชนนะครับท่านผู้ชมสลิมแห่ยกย่องไม่หยุดยั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีแล้วก็ปรับอ่วมไม่หยุดยั้งครับท่าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ล้านแล้วก็ร่วมกันอีกสองบริษัทหลอกลงทุนซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรทำนองนี้โอ้โหอันนี้ก็ติดคุกงานงอกเลยนะครับท่านผู้ชมดากออกตูดกันเลยทีเดียวถามยังไงจ้าในการที่จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนะเนี่ยอุ้ยแล้วเสียดายบทเพลงที่แอดคาราบาวอุตส่าห์แต่งให้นะครับท่านผู้ชมอยากจะให้แอดคาราบาวแต่งเพลงให้เหมือนกันถามเพลงอะไรเออนัดเป็นคนดีอะไรประมาณนี้แต่อย่าเลยนะครับท่านเดี๋ยวแต่งเพลงแล้วมึงเฮ้ยอาจจะซวยได้ครับท่านต้องไปติดอยู่ในหลังแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรอ่าก็เป็นกระแสข่าวที่ออกมาอย่างเรื่อยๆไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมีการหลอกลงทุนอะไรหรือไม่นั้นอืมไม่อาจบอกได้ฝากขายกระเป๋าแบรนด์เนมเช่นหลุยส์วิกตองชาแนลแอร์เมสกุชชี่และทำสินค้าให้สะอาดนะครับท่านผู้ชมทำเพื่ออะไรวะ อ๋อน่าจะรับทำความสะอาดอะไรทำนองนี้โอ้โหก็โดนบานตะไทยนะครับท่านสร้างความเสียหายมูลค่ากว่าพันล้านบาทขอให้ศาลพิจารณาลงโทษจำเลยตามความผิดนี้ด้วยสุดท้ายก็โดนไปพันกว่าปีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหก็อ่วมอรไทยกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปิดตำนานคนดีครับท่านผู้เคยไปเถียงกับช่อพนิกานั้นเนี่ยในรายการคุยตรงๆถามตรงๆกับจอมขวัญแล้วก็เกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนไปใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมกระแสข่าววันนี้นั้นอิลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้ชัดเจนแล้วครับท่านชัดเจนเรื่องอะไรนายจุลินทร์ครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะนัดสสประชาธิปัตย์ถกโหวตประธานสภาเนี่ยเช้าสี่กรกฎาคมแล้วก็รอดูสองพรรคใหญ่ชัดเจนอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็เป็นจุดหักเหของประชาธิปัตย์นะเนี่ยโดยประชาธิปัตย์เนี่ยจะสูญพันธุ์หรือไม่สูญพันธุ์ก็อาจจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะเพราะนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี้มีจุดเด่นไม่หยุดยั้งครับท่านจุดเด่นด้านไหนด้านทำให้พรรคตกต่ำหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยรอบก่อนอภิสิทธิ์บอกนะเนี่ยยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ช้าๆนะครับหมดเวลาเกรงใจแล้วครับถามมึงหมดเวลาเกรงใจใครหมดเวลาเกรงใจประยุทธ์นะครับท่านสุดท้ายก็ไปจับมือกับเผด็จการครับท่านเป็นนั่งร้านให้ตู่อันไตอะไรพวกนี้ส่วนตอนนี้ไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวจากได้สสสี่สิบกว่าคนห้าสิบกว่าคนแล้วเนี่ยสุดท้ายตอนนี้โอ้ยล่วงลงมาเหลือยี่สิบห้าคนนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีสำหรับเรื่องนี้เลดอิทวีช่างกันมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีไม่หยุดยั้งท่ามกลางตอนนี้กระแสข่าวสังคมไทยมีการวิตกกังวลนะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางโปรไมโบเสกสกลเนี่ยจะลาออกส่งผลให้พรรคของคุณหญิงสุดารัตน์ครับท่านได้ออกมาบอกเนี่ยสสรทสชเนี่ยถ้ามึงจะลาออกเนี่ยระวังหน่อยได้ไหมถามเพราะอะไรเดี๋ยวจะได้สสน้ำดีโอ้ยเสียงดีทรพีในระคุณอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองเข้ามาในสภาแล้วมันก็จะทำให้คนเบื่อการเมืองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมแนะนำนะเนี่ยถ้าเกิดไอ้โบ้เข้ามาในสภาได้ลุกขึ้นทันใดปิดไมค์ทันทีสั่งตำรวจลากออกไปนะครับท่านผู้ชมให้ลากไปอยู่กับประยุทธ์อะไรทำนองนี้แต่ก็ต้องรอไปก่อนครับท่านเพราะว่ายังไม่มีคนลาออกถ้าลาออกอีกคนเดียวนี้ไอ้หอกหักสักกระเบือนี้ก็จะได้เข้าสภาครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมและมีอะไรอีกไหมจ๊ะนางติ่งมาริกาครับท่านโผล่ลงโผล่หัวกระบาลมาแล้วหลังจากเป็นสสสอบตกแล้วก็ได้ออกมาเนี่ยในเงิน สามพัน อย่างนั้นในค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบอย่างนี้มีหรือไม่ไม่แน่ใจแล้วว่าสุดท้ายตัวมันเองนั้นก็สอบตกนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นผมนี้คงจะต้องเอาหัวมุดปี๊บมุดเมนกันเลยทีเดียวถามทำไมเหรอจ๊ะแม่มึงเอ้ยเลือกตั้งยังไม่มีคนเลือกเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมปาร์ตี้ลิสต์ประชาธิปัตย์นั้นก็ได้เพียง สองสาม คนด้อมส้มไม่ชอบสิ่งนี้เออก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหอกเป็นดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมโดยนางติ่งมาริกาครับท่านสสสอบตกตอนนี้ออกมาซัดแรงเปรียบสลิมกับด้อมส้มเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรอะไรประมาณนี้อ๋อสลิมที่ก็แก้ไม่หายครับท่านส่วนอะไรวะเนี่ยวัฒกรรมด้อมส้มนี้ก็ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่าน แล้วก็ต้องสงวนความเห็นตรงนี้ไว้ก่อนครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะ no comment นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ต้อง no comment ไว้ก่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากในหลวงแล้วก็ราชินีนะครับท่านผู้ชมในหลวงพระราชินีทรงเปิดประชุมรัฐสภามีพระราชดำรัสให้ยึดถือประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมในช่วงเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆถามห้าโมงอะไรรู้สึกว่าห้าโมงเย็นวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการเปิดรัฐพิธีอะไรวะประชุมสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วันพรุ่งนี้นะเนี่ยวันที่สี่กรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมจับตามองอยู่หน้าจอไว้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะมีการลงคะแนนลับหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ครับท่านแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เออจะมีการส่งคู่หรือไม่หมออ๋องจะได้เป็นหรือไม่หรือว่าจะได้วันนอเป็นนั้นผมก็ยังไม่อาจแน่ใจนะครับท่านเรื่องนี้ก็ต้องเอออ่านข่าวอย่างระมัดระวังกันเลยทีเดียวเดี๋ยวทัวร์จะมาลงแล้วก็จะชิบหายกันใหญ่นะครับท่าน ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ชูวิทย์ครับท่านบอกว่ามาข้อมูลใหม่อีกแล้วหลังจากเมื่อวานนี้ทอมเครือโสพลโดนทัวร์ลงเล็กน้อยนะครับท่านบอกว่าเนี่ยเนี่ยมีการตกลงกันแล้วถามตกลงเรื่องอะไรเรื่องมีการเปลี่ยนตัวนายกอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่วันนี้ชูวิทย์มาอีกแล้วครับท่านศึกพลิกพลิกขั้ว ไม่ไม่ใช่ว่าพลิกแล้วก็ไปคั่วมันไม่ใช่นะครับท่านพิฆาตพิธาตกสวรรค์อะไรประมาณนี้พิธาตกสวรรค์แน่ชูวิทย์โผล่หัวกระบาลครับท่านอ่านเกมพิธาตกสวรรค์ไล่พรรคร่วมแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองโดนถีบไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับท่านอันนี้ก็ออกมาวิเคราะห์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากนายชูวิทย์บอกว่ามีดีลลับลังกวีดีลลับฮ่องกงดีลลับมะระกาเออดีลลับลาดกระบังยังไม่มีครับท่านแล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยชูวิทย์วิเคราะห์เกมการเมืองพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตกสวรรค์แน่ไล่พรรคร่วมแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดนถีบไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพื่อไทยพลิกขั้วเปิดเกมยึดประธานสภาไว้ก่อนอะไรทำนองนี้นะครับท่านอันนี้ก็เป็นการออกมาจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านโดยคดีก็ถูกขุดกันขึ้นมาทั้งแท่นเป็นพวนเดินต่อก็ลำบากขาดเสียงสวทิพย์อะไรประมาณนี้โดยประธานสภาเป็นเกมตัดสินอะไรประมาณนี้ก้าวไกลหรือว่าคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งหากไม่ได้ตำแหน่งนายกยังได้ตำแหน่งประธานสภาไว้ผลักดันโดยเฉพาะลือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไว้เรียกคะแนนครั้งต่อไปดีกว่าไม่ได้ทั้งนายกไม่ได้ทั้งประธานสภากำขี้ดีกว่ากำตดอะไรทำนองนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าชูวิทย์ก็บอกว่าเนี่ยครั้นจะเอาพรรคอื่นมาก็ต้องรอให้ถึงทางตันก่อน อะไรทำนองนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยสว แล้วก็ไม่ใช่พรรคร่วมนะครับท่านผู้ชมจะไม่เอาเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองส่งผลให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะตกสวรรค์อะไรทำนองนี้อ่าก็ไม่รู้ว่าเรื่องมาจ่อมาเป็นผือเป็นดาบนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีจริงๆครับท่านส่วนนายจตุพรหลังจากที่พ่อมดดำนั้นเนี่ยให้แถลงข่าวจะเอายังไงแน่ปมประธานสภาอ่าไม่เชื่อเพื่อไทยยกให้ก้าวไกลอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้จตุพรเนี่ยก็เป็นที่เชิดชูครับท่านถามเชิดชูกับใครวะเออกับคนที่ชอบนะครับท่านผู้ชมแล้วคนที่ไม่ชอบล่ะอ่าก็ได้ออกมาซัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบอกเนี่ยจตุพรมึงเป็นคนดีมากเลยอีกคนนึงล่ะเอาไว้บอกจตุพรเนี่ยมึงเคยทายอะไรถูกบ้างหรือไม่อ่าก็ต้องชี้ชะตากันวันพรุ่งนี้ครับท่านว่านายจตุพรนั้นจะทายผิดหรือจะทายถูกนั้นไม่อาจแน่ใจ แต่ที่แน่ๆเออขอให้จบลงด้วยดีนะครับท่านผู้ชม จะถามผมมากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดีแต่สนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน